สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มีมีดเอามารีวิวด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะครับ แบบแรกครับเป็นทรงแลมโบ้นะครับใบยาว 11 นิ้วเหล็กแหนบตีร้อนชุบแข็งด้วยน้ำมันด้ามยาว 6 นิ้วสันหนา 5 มิลนะครับ เก็บเงินปลายทางราคาเดิมเลยครับ 370 บาทรวมส่งพร้อมเก็บเงินปลายทาง ตอนนี้จะใช้เป็นบริการส่งด่วนของไปรษณีย์ EMS นะครับในการจัดส่ง ทุกเล่มตอนนี้มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นคือมีหมุดยึดด้ามนะครับหากท่านใดสังเกตตามคลิปก็จะเห็นนะครับว่ามีหมุด ยึดด้ามนะครับสามารถใช้งาน หนักได้เลยแน่นอนนะครับไม่มีด้ามหลุดนะครับ อันนี้เป็นการเพิ่มนะครับในราคาเท่าเดิม ให้กับลูกค้าที่สนใจทุกท่านครับ คมยังอยู่ดีนะครับไม่มีบิ่นแตกหักใดๆทั้งสิ้นตัวที่ส่งก็จะเป็นตัวทดสอบตามในคลิปเลยครับ และทรงถัดมาครับทรงถัดมาจะเป็นลักษณะมีดอีเนปนะครับ เป็นอีเนปผิวไฟใบยาว 12 นิ้วสันหนา 5 มิล ด้าม 6 นิ้วเช่นเดียวกันครับ ทุกเล่มทุกทรงทุกแบบในล็อตนี้ผมจะทำการเจาะหมุดสแตนเลสยึดด้ามนะครับกันหลุดให้เรียบร้อยแล้วสามารถใช้งานหนักได้เลยนะครับทั้งเดินป่าทำไร่ทำสวนทำนานะครับพกติดไว้ทำครัวก็ได้นะครับ เป็นเหล็กแหนบแท้แน่นอนทุกเล่มนะครับทุกเล่มผ่านการทดสอบก่อนส่งตามในคลิปเลยครับมีรับประกันใบบิ่นแตกหักส่งมาซ่อมได้ฟรีนะครับ ราคา 370 บาทรวมส่งพร้อมเก็บเงินปลายทางสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 0903999668 หรือใช้เบอร์นี้นะครับแอด ไลน์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไลน์ก็ ID นี้เลยครับ 0903999668 สอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ ทุกเล่มมีรับประกันเหมือนกันหมดนะครับ ตัวนี้เป็นใบผิวไฟใบผิวไฟข้อดีก็คือช่วงที่เป็นดำๆของตัวใบมีดครับก็จะไม่มีสนิมขึ้น สนิมก็ขึ้นตามปกติครับเพราะว่าเป็นเหล็กแข็งนะครับเหล็กแข็งเหล็กเหนียวตระกูลเหล็กแหนบนะครับ แหนบแท้แน่นอนทุกเล่มผ่านกระบวนการตี ชุบแข็งด้วยน้ำมัน หลายท่านก็กลัวนะครับกลัวว่าเอ๊ะเป็นเหล็กปั๊มหรือเปล่าเป็นเหล็กแหนบจริงหรือเปล่าการันตีได้เลยครับว่าเป็นเหล็กแหนบตีร้อนแน่นอน ทุกเล่มจะมีการปั๊มโลโก้นะครับแล้วก็มีรอย ผ่านการตีมือมาทุกเล่มนะครับ เป็นงานทำมือทุกเล่ม ก็จะไม่ได้ละเอียดแบบเป๊ะ 100% นะครับทุกเล่มก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเล่มจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นการทำมือมานะครับสนใจเล่มไหนสอบถามได้นะครับมีรับประกันใบบิ่นแตกหักได้ หรือท่านไหนต้องการนะครับใช้งานหนักจริงๆก็แจ้งมาได้เลยนะครับสามารถยึดหมุดเพิ่มให้ได้ อีกหนึ่งจุดนะครับ หมุดที่ใช้จะเป็นหมุดสแตนเลสไม่มีสนิมครับใช้กันยาวๆใช้กันทนๆใช้กันนานๆครับ ราคาเดิมครับ370 บาทรวมส่งพร้อมเก็บเงินปลายทาง วันนี้มี2ทรงเอามาทดสอบให้ดูด้วยกันนะครับมีทรงอินเนป นะครับแล้วก็มีทรงมีดลาบนะครับใบอยู่ดีนะครับไม่มีบิ่นแตกหักใดๆทั้งสิ้น สนใจสอบถามได้นะครับ เล่มละ 370 บาทรวมส่งพร้อมเก็บเงินปลายทาง เบอร์โทรศัพท์ 0903999668 ครับ ขอบคุณครับ